มาครับยินดีต้อนรับเข้าสู่แมตช์การปล้ำไต่บันไดชิงกระเป๋า Money in the Bank ฝ่ายหญิงประจำปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของ Road to Money in the Bank นะฮะ ผมทำผลโหวตเอาไว้ว่าจะให้ผมรับหน้าที่เป็นใคร
And she is angry,
ในบรรดา หก คนนี้นะครับ เพื่อ ปล้ำแมตช์ไต่บันไดแมตช์นี้ครับ
and she is
ปรากฏว่าคะแนนเสียงนำโด่งมาเลยฮะ นั่นก็คืออาริอาริปลีและก็อเล็กซาบลิสนะครับ แต่ในช่วงโค้งสุดท้ายที่ผ่านมาเนี่ย
Now the version of herself that she
เป็นฝั่งของริอาริปลีนะครับ
Do you doubt her, Saxton?
ที่มีคะแนนนำสูงสุดนะ
She's one of only three women to hold the N X T Women's title more than once.
วันนี้ ผมก็เลยรับหน้าที่ เป็น มามีนะครับ ริอาริปลี
Miss Bliss
มาในแมตช์นี้นะครับ ประกอบไปด้วย สาม สตาร์ที่เดบิวต์ขึ้นค่ายหลักมาใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นร็อกแซนเปเรสครับ เดบิวต์มาที่ค่าย Raw นะฮะ
W W E in the Royal Rumble after two years away, and guys, it looked like she hadn't been.
จูเลียครับ เดบิวต์ มาที่ Smackdown แล้วก็ล่าสุดครับกับสเตฟานีวาเคอร์ที่เดบิวต์ขึ้นมาที่ค่าย Raw เช่นเดียวกันนะฮะ นอกจากนั้นยังประกอบไปด้วย สาม ตัวแม่ครับ นาโอมิครับ อเล็กซาบลิส แล้วก็ริอาริปลีนะฮะ
Julia Trapp.
ซึ่ง Money in the Bank ปี สองพันยี่สิบห้า ก็วันอาทิตย์นี้แล้วนะครับ ที่เราจะได้รู้กันว่าใครจะได้กระเป๋าทั้งฝ่ายชายฝ่ายหญิงนะฮะ
Pedigree are undeniable.
ฝ่ายชายนี่ผมเล่นไปแล้วนะครับ
Point, Stephanie's used to success in championships, and now she's searching for that glory on the biggest stage there is.
ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็สามารถ ไปดูกันได้นะฮะ ถือว่า ยาวนานแล้วก็ดุเดือดใช้ได้ครับ สำหรับฝ่ายชายนะ วันนี้ก็ถึงคิวฝ่ายหญิงกันบ้างฮะ ดูดิว่าจะยากลำบาก ยากเย็นแสนเข็ญแค่ไหนครับ
Ready to
ในการรับบทริอาริปลีวันนี้ ตามสเต็ปของแมตช์การปล้ำไต่บันไดนะครับ มันก็จะเต็มไปด้วยความทุลักทุเลนะ มีถึง ห้า คนที่พร้อมที่จะสกัดเรานะครับ การไต่บันไดหยิบเข็มขัด หรือว่าหยิบกระเป๋าเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยฮะ จะผ่านไปได้หรือเปล่าวันนี้ไปลุ้นกันครับ
Ripley may just be one of the most intimidating presences W W E has ever experienced in either division.
แล้วก็แมตช์ไต่บันได ของจริงนะ ฮะเพื่อนๆเชียร์ ใครบ้างฮะ ก็สามารถ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ
She strikes pure, unbridled fear straight into the hearts of her opposition.
ส่วนตัวผมเชียร์ อ่าร็อกแซนเปเรสนะฮะ
Ladders surrounding the ring here, and all of them are legal in this matchup.
มา เริ่มปล้ำครับเรา ประกบกับจูเลียก่อนเลย
Not only legal, Cole, but they are necessary to secure a victory.
ฝั่งนั้นนาโอมิเหวี่ยงอเล็ก ซ่าลงไปฮะ เฮ้ยทำไมบันไดกลางอยู่ฝั่งเดียว
Striking with an A.
ฝั่งซ้ายมือไม่มีบันไดเลยครับ โอ้โห โดน back suplex อีก
Throw a much larger opponent.
ข้างบนก็เป็นร็อกแซน กับสเตฟานีวาเคอร์นะฮะ
She's got her
สองดาวรุ่งแห่ง Raw ครับ
What's to come?
สู้กันไป เอ้า เจอจูเลียฟันศอกอีก
Sunset bomb.
เฮ้ยยังไม่ได้สัก
A powerbomb's not meant to be pretty, but oh man, does it get the job done.
ดอกเลยเนี่ย จูเลียไปลื้อโต๊ะ ฮะ ลื้อโต๊ะอะไร ล่ะ
Yeah, I'm pretty sure they don't want to be taking any more of those.
รวบ ครับ เล่นงาน ต่อ
And now we're getting an up-close and personal view of this fight.
ลากคอขึ้น มาเจอจูเลียจอเบเกอร์ครับ
If you competed in a ladder match, what kind of strength
อาร็อกแซนไป เอาบันไดมาฮะ สเตฟานีวาเคอร์
Soaring!
กระโดดไป clothesline
Meanwhile, here's Vaquer. Was just incredible hang time.
แต่ฝั่งนี้เรากำลังจะโดนให้นอนอยู่กับ โต๊ะครับไม่
Was willing to take the high risk to the outside, and it paid off big time.
ยอม แม่จู เลีย นี่ ฉายแววเก่งเลยนะ ฝั่งโน้นก็เป็นอเล็กซ่ากับนาโอมินะฮะ
And just an
สอง ตัวเก่าก็สู้กันไป
underhanded attack there.
เราเอาบันไดเพิ่มก่อน เฮ้ยทำไมวันนี้บันไดฝั่ง
Each superstar looking dialed in.
หญิงน้อยจัง
You can't get caught in a hailstorm like that if you
ปกติมันต้องมีบันได สามอันอย่างน้อยนะฮะ เอาเอาอะไรวะเนี่ยบันได
keep you down.
มาพรามครับพรามเฮ้ยหยิบไม่ติด
Man,
หยิบพรามไม่ติดอะไรวะเนี่ย
and landed right on the target.
อ่าฝั่งนั้นเขาก็
A textbook example of high risk, high reward right there.
วุ่นวายกันไปนะฮะสาม คนเขาลุมกันเรา สู้ไซไดไม่โดนใครเลย โอ้โหเขายัง double team กันอยู่ฮะ
L A drop. I like this strategy.
มาวาเคอร์ เอ้าจับไม่โดนอีกนาโอ
Find an ally, clean house together, and settle it between the two of you at the end.
มิเข้ามาจะเตะ ก้านคอไม่ยอมครับเอาแต่เจอเตะอยู่ดี
Ooh,
โอ้โหเจอ เตะอีก
every strike more devastating than the last.
เฮ้ยมาถึงยังไม่ได้สักดอกเลยเนี่ย ยังไม่ได้โจมตีใครเลยครับมามิ
Looking at a mounted thrashing here.
ไม่เป็นไร ฮะ
Goodness, calm down.
มาเป้าหมายของเราคือกระเป๋าครับ
Steel steps.
นาโอมิเดินอ้อมไปไหนอะ กลางบันไดก่อนอ่ะล็อกแซนขึ้นมาฮะ ขึ้นมาเจอ arm drag ครับกำลังจะ clothesline
She's got a table and no
เฮ้ย ทำไมมามิแมตช์นี้
dangerous plans in mind for how to use it.
ไม่ค่อยสู้คนเลยนี่รวบครับ
End this here.
อเล็กซ่าบิดก็ ลากล็อกแซนมาฮะ
Time is your enemy here. I just don't know if there's enough of it to get it down.
ถีบ ซ้ำ อืม
Perseverance of
ต่อยฮะ
being tested by her opponent there.
ถีบแล้วก็ superkick ใส่ ท้อง
Yeah, that patented mean streak of Bliss absolutely shining through there.
นาโอมิเห รอนี่ต่อยครับต่อย คล่อมแล้วก็ต่อยครับ
Just going
ตบหน้าซ้ำ
with every blow.
อ่ะวาเคอร์ขึ้นมาฮะเฮ้ยจูเลียใจเย็น แม่จูเลียก็จ้องเราอย่างเดียวเลยนี่ superkick ซ้ำ ไปเล่นคนอื่นบ้างน้อง
Ah, oh, she manages to reverse it.
อืมบล็อกไม่ได้ฮะแล้วก็ถีบสเตฟานีวาเคอร์
Man.
แล้วก็ลากเราไปฮะ
Had a chance to
ลากไปไหนอะ
any of those.
Ladder's dead center and ready to go, guys.
นาโอมิไปเอากลางบันไดเลยครับ
Yikes, that'll either wake you up or knock you out.
เราตี เข่า เอาเจอเตะคืนอีก
Now we have Julia. Ladder set right in the middle of the ring.
นาโอ มิขึ้นบันไดแล้ว
Starts the climb, but needs to move quickly.
หยิบ กระเป๋าไม่ยอมฮะ จะรีบไปไหนล่ะเจ๊ลงมาก่อนเอาอเล็ก ซ่า
Up the ladder now.
อเล็กซ่า มา side headlock ครับ
Let's see if this is right for the picking.
แล้วก็เคกกะโหลก
Prize is in sight.
ฝั่งนั้นนาโอมิเหวี่ยง
Is it in reach?
อ่าล็อกแซนล่วงลงมาฮะ
Race in this situation.
แล้วก็ทิ้งขา โอ้ย
Raking the face with those boots and Rhea top turnbuckle.
เริ่มแล้วครับ เริ่มรู้สึกว่าความวุ่นวายก่อตัวขึ้นแล้วฮะ
From the top.
มาเรากระโดดทุบใส่สเตฟานี วาเกอร์
The one two punch of high risk,
เล่นงานต่อครับเรามี
high reward. And with an onslaught of strikes like that, it's clear they have nothing but punishment on their mind.
อ่า signature แล้วนะฮะ ไป เหวี่ยงวาเคอร์ขึ้นบนเวทีครับเฮ้ยจูเลียใจเย็น จูเลียก็ไปเล่นงานสเตฟานีต่อฮะ
Torque on the leg.
อืมล็อกขาแล้วก็
Perched up top.
หักขาเราเตรียมตัวฮะกระโดดทิ้งเข่าใส่สเตฟานีวาเคอร์
Delivers her back into the ring.
เอาล็อกแซนเอาเก้าอี้ขึ้นมาตีแหลกครับ ตีแหลกไม่สนใคร เราลากคอนาโอมิขึ้นไปก่อนแล้วก็ superkick ซ้ำติดตันไปเลย อืมต่อยอีกทีฮะ
To the outside.
เก็บถ้าไม่ตายฮะ ต่อยแล้วก็ตบ
And any one of those shots could take you out for good.
เฮ้ยใจเย็นสเตฟานี
And
บล็อกไว้ได้ฮะมา signature ต้องแจกครับ
Ripley showing off her outrageous power.
จับสเตฟานีวาเคอร์ แห่ฮะแล้วก็ face first
Electric chair into the face buster.
เจอจูเลียเอาเก้าอี้เขาตี
We are seeing a next level performance from these competitors tonight.
จูเลียก็ไป ตีนาโอมิซ้ำ แล้ว ก็ข้างบน
They've shown a lot of resiliency.
อ่ะอเล็กซ่าอเล็กซ่าวิ่งมาทำไม
Busted out an
แหมรู้ฮะรู้จังหวะนี่ เอาล็อกแซนใส่
taking things to the top rope, and that was an expertly executed D D T.
ใส่ signature สเตฟานีวาเคอร์ นอนติดตันไปเลย เราเล็งใครดีฮะ
Cut.
อเล็กซาบลิสมา เอาอเล็กซ่าโมได้ไปจับล็อกแซนนะครับ
She finds a hard
นาโอมิก็จะกางบันไดอยู่นะฮะ
side.
อืมเตะก้านคอไปก่อน
Back into the ring.
อะไรกับบันไดนักหนา เรามีถ้าไม่ตายสองอันแล้วนะฮะ เราเก็บไว้ใช้หยิบกระเป๋าครับ
Time to go for
อืมไหลกระแทกเอา
Uh, reaching.
อ่าอเล็กซาบลิสเอากระเป๋าครับ เราไม่ยอมฮะ ขึ้นมาเอาหน้าโขก
Could be the only opportunity all match.
อะไรล่ะเอาเจอสวนฮะ
Looking to free
โอ้ยโดนเอาหน้าโขกเหมือนกัน
Force it. It's
ใจเย็นนะอเล็กซ่าอเล็กซ่าโดนจูเลีย เอาถีบคืนได้ฮะ
Turns that around.
จูเลียกำลังจะขัดขวางเราเจอต่อยล่วงเลยเฮ้ย กูมึนนานไปหน่อย จูเลียก็ไปไม่รู้จะเล่นงานใครครับ สลับกันมั่วไปหมด
Gonna
มาเราเอากระเป๋าดีกว่าฮะ
She's reaching up and trying to unhook it as fast as she can.
ช่วงนี้แหละเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนาโอมิ
opening could be
นาโอมิผลักบันไดล่วงเลย โอ้โห แล้วกูลืมใช้ถ้าไม่ตายด้วยเมื่อกี้
Back foot.
This deep into a ladder match, the last thing you want is to start breaking down.
แม่ กลิ้งลง มาเลย นาโอมิเตะก้านคอสเตฟานีวาเคอร์ครับ มา เฮ้ยกำลังสงสัยว่าโต๊ะหายไปไหน
Leg snap.
That's gonna hurt.
ฝั่งนู้นเขาเอาไปก่อนนะ ตีดิตีนาโอมิด้วยเคนโด ตีซ้ำ
Did you hear the
วาเคอร์วาเคอร์เหรอ ตีฮะตี
What a match.
ตีแหลกครับ
A match.
นาโอมิยืนมึนอยู่กระโดดทุบดิ
me?
มา ขึ้นครับ กลับขึ้นบนเวทีดีกว่า
Taking this fight back.
เราไปงัดข้อกับรุ่นใหม่ดีกว่าครับ สเตฟานีวาเคอร์ ความจริงก็ไม่ใหม่เท่าไหร่นะฮะ
Bomb.
ระดับมืออาชีพเหมือนกัน
Carved a path for herself.
clothesline ครับจะ close ครั้งที่สามไม่ได้ หันมา superkick เลย
Attempting the
ไม่ใช่ดี dropkick เอ้า จูเลียช้าถ้าไม่ตายเมื่อกี้เห็นแวบๆ จับ back hammerlock แล้วก็ โอ้โห เป็น side slam ฮะ เอาล็อกแซนเอาบันไดขึ้นมาเพิ่มอีกหนึ่งอันครับ
Right out of the ring.
เล็งกูชัวร์วิ่งเข้าไปรวบครับรวบ
Fundamentals there.
เอาวาเคอร์ทำอะไรฮะ ใจเย็นนะ โดนนาโอมิ ดี ดี ที ฮะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว จะหยิบโต๊ะ ไม่เอา ไม่เอาตรงนี้ โต๊ะอยู่ไหนอะอ่ะ เจอแล้วฮะ ข้างบนเขา double team กันครับ
Across the back.
เล่นงานนาโอมิไปนะสำหรับอเล็กซ่าแล้วก็สเตฟานี ดี ดี ที ใส่สเตฟานีอีก
Put them away.
อเล็กซ่ามาแน่ เอ้า ซิสเตอร์อาบิเกลเรียบร้อยเลย เฮ้ย
And that can take
กลางโต๊ะทีเดียวหันมาเจอเลยครับ ถ้าไม่ตาย
Shake the cobwebs before
ล็อกแซนก็เหวี่ยงนาโอมิล่วงครับ อ่ะ ข้างบนเหลือ จูเลียกับล็อกแซนนะ
What is she looking
อเล็กซ่าขึ้นไปจะผสมโลงไหมอเล็กซ่าบอกไม่สนเลยให้เด็กใหม่เขาตีกันไปฮะ เราขึ้นบันไดดีกว่า
Better hurry.
อ้าวล็อกแซนก็เตะก้านคอนี่ ขึ้นมาทำไมสเตฟานีเอ้า จะทิ้งขาโดน
to capture
เก้งหลบครับ อ้าวสเตฟานีก็ไปเล่นงานล็อกแซนต่อครับเหวี่ยงเข้าเชือกแล้วก็ superkick ไปเราเล็งสเตฟานีต่อเหวี่ยงสเตฟานี
Placed right
อัดกับโต๊ะครับ วิ่งเข้าไปเสียบเอ้าสเตฟานีหลบครับพุ่งหัวทิ่มโต๊ะพังไปเลย โดนเคนโดตีซ้ำอีก นาโอมิสปริงเชือก dropkick ใครครับ
Connection.
ไม่โดนนะสเตฟานีวาเคอร์ก็
Broken up with a fist to the face.
มีเกราะฮะมีเกราะ
Oh, Naomi goes for a quick ride.
อ่านาโอ มิโดนเหวี่ยงทิ้งไปอีกรอบครับอเล็กซ่าก็โดนเหวี่ยงทิ้งไปข้างบนเหลือ
Now heading outside.
เรากับจู
Sliding in under the rope.
เลียฮะนี่
She's back in the ring.
กระโดด neckbreaker เอ้าสเตฟานีใจเย็นครับ German suplex อัดกับบันไดโอ้ย หลังแทบหัก ล็อกแซนก็ไปเหวี่ยงสเต ฟานีทิ้งไป
There she goes.
เฮ้ยนี่เป็นแมตช์อะไรกันแน่เนี่ยไต่บันไดหรือ Royal Rumble เหวี่ยงกันทิ้งดีเหลือเกินเอา
Set up
นาโอมิ สปริงเชือก
And that's an attack that must hurt Bliss even more at this point.
ถีบใครไม่โดนครับ แต่ตอนนี้เราโดนจูเลียเหวี่ยง
A
Looking Alexa here.
ตก เวทีไปอีกรอบ นึง
And Naomi still bringing the fight.
ไม่ยอมฮะเราต้อง ใช้ Recovery ฟื้นตัวครับ
Yeah, Naomi really showing her heart. From way up, averting danger with an elbow to the stomach.
ขึ้นเชือก รอแล้วก็กระโดดทุบไม่โดนอีก โอ้โหขนาดนาโอมิยืนมึนอยู่ตรงนั้นแท้ๆอ่ะ
And she's returning fire.
จะเอา
Giulia, what is she looking for here?
จูเลีย
Has her opponent hooked.
เออเดี๋ยวเดี๋ยวกูกระแทกใครวะเนี่ย
Northern Lights bomb.
จูเลียมา
Crucial offense executed perfectly.
จูเลียมา เอาแล้วก็ไปเล็งนาโอมิเฉยอ
To go big or go home in a ladder match, and they just went huge.
เล็กซ่าอเล็ก ซ่ามา ทาง สะดวกครับ ตอนนี้ เอา
What a raucous crowd here tonight.
ล็อกแซนขึ้นมาพอดี เออขึ้นมาดิขึ้นมาดิ
Ladder in position, gonna make the climb.
ขึ้นมาก็อัดในทั้งแขน
She's throwing caution to the wind and battling it out on the ladder.
เอาหน้า โขกกับบันไดครับ ต่อย ล่วงครับ จูเลีย มา
It up high.
จับขาลากลงมาอีก
Oh, with authority.
เฮ้ย อุปสรรคเริ่มเยอะฮะ
But is there enough time to go for the win?
มาวาเค อร์มา สเตฟา นีวาเคอร์ก็
Ladder set right in the middle of the ring.
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกด
Starts to climb, but needs to move quickly.
ผิด โอ้โห
She's going for it.
วาเคอร์มาต่อย บล็อกไว้ได้ครับเอาหน้า
She certainly is.
โขกกับบันได
She can do it. Not gonna let them up the ladder without a fight.
มาเอาเจอสวนฮะ อ้าวสเตฟานีวาเคอร์ใส่
This is dangerous.
ถ้าไม่ตายครับ
This is
เป็น super neckbreaker ลงมา
Oh my God.
โอ้โห จากยอดบันได
A stunning move, but does that clear the path?
แม่ ติดตันไปเลยครับ
We might be about to find out.
ตอนนี้ข้างบน
It's time to start climbing.
เหลือใครเนี่ย คนดูตะโกน This is awesome เราไม่ awesome ด้วยเลยฮะ
Goes to the corner. Up the ladder now.
เอาอเล็กซ่าขึ้นบันไดอีก แล้ว
Let's see if this is right for the picking.
จะได้กระเป๋าครั้งที่สองหรือเปล่า
Oh, man.
นาโอมิผลักครับ ร่วง ฮะ
Hands on, but can't quite grab it.
โอ้โห
The longer this goes, the more likely we can see a hard crash back to the canvas.
ร่วงกันเป็นทอดๆฮะ อ่ะล็อกแซนกลางบันไดมา
Oh, wait a darn minute.
เอาฟีดนาโอมิครับ
This is just cowardly. I think they're just looking to create some space.
ฝั่งนั้น เป็น อาวาเคอ ร์จะเล่นงานอ่าอเล็ก
Nothing more than that.
ซ่าไม่ใช่ฮะ
Pulls the trigger. Bang! What a knee.
มาเรามี signature อีกหนึ่งอันนะ จับอเล็กซ่าแห่นาคครับ แห่นาคแล้วก็เจอบิดมา เกี่ยวคอ
Ladder's in position,
โอ้โห เอา จูเลียขึ้นบันไดครับ
gonna make the climb.
นาโอมิ กระแทกไม่ได้
He's got it in her hands.
นาโอ มิเลือกผลักบันไดครับ
Can she end it here?
It's just a matter of time now.
ล่วงฮะ เอา แล้วก็หันมาเล่น
No room for error on top of the ladder.
งานเราเฉย
This has gotta be it.
นาโอ มิจะทำอะไรฮะบล็อกไม่ได้แล้วก็เตะก้านคอดี
Victory is inevitable.
มา เอาเจอ reverse ครับ ศอกกระแทก
Quick thinking from Naomi.
นาโอมิจะทำ อะไร จะทำอะไรมา
Continuous counter. These two.
ขอ Riptide สักหนึ่งทีแล้วกัน
Kick to the gut.
เล่นงานนาโอมิแล้วกันนะฮะ
Here it comes.
ฟาดไป Riptide
And now that could provide her with a path to the top of the ladder.
อเล็ก ซ่าอเล็กซ่าอเล็กซ่าอะไร มาทำไม ครับ
Roundhouse kick on the mark.
เจ๊ อเล็กซ่านี่น่าจะ ตัวแม่สุดนะฮะ สองคนกับนาโอมิครับ เอ้าโยนโต๊ะทิ้งเฉยเลย มาไม่เป็นไรครับ ไปอเล็กซ่า
Roxanne Perez.
ใครพิงบันไดไว้ตรงนั้นเจอ reverse ครับ ข้ามเชือกไปกระแทกร่วงเลย
All the breathing room you need to climb a ladder.
สเตฟานี วาเคอร์ขึ้น มา เล่นงานอเล็กซ่าต่อครับ ล็อกแซนไปเล่นงานนาโอมิ
Stephanie Vaquer head scissors,
จูเลียก็ขึ้นมาอีกหนึ่งคน
rotating their opponent.
แล้วมีกูคนเดียวนะที่นอนอยู่ข้างล่างเวทีอ่ะ
First.
อ้าวเขาจะเหวี่ยงกันไปไหนฮะอ้าวนาโอมิเตะครับ แล้วก็ Sunset Flip มา
Uh-oh, feel the glow!
ทำอะไรฮะ submission เหรอ
There it is.
It is, it's locked in.
มาดีเลยฮะ เราเล่น งานอเล็กซ่าต่อ
She's trapped in the submission. This won't, she decides to just let go, but why let go of the submission?
ไปอเล็ก ซ่าเจออ เล็กซ่า reverse ร่วงไปอีกหนึ่งรอบ เฮ้ยอะไรกันวะเนี่ย
Not a strategy we often expect to see.
เมื่อกี้เพิ่งขึ้นมาสดๆร้อนๆอ่านาโอมิเหวี่ยงจูเลียทิ้ง
Just like that,
ครับ
sent out of the ring.
ล็อกแซนก็เล่นงานอเล็ก ซ่าข้างบน
She's on out of the ring. Countouts are not a factor for her.
ไปเอาอะไรฮะล็อกแซนเอาบันไดฮะสเตฟานีวาเคอร์ขึ้นมาพอดี
Setting up the ladder.
เราไม่ยอมฮะเราไม่ ยอม
This could be it from the top.
ฝั่งนั้นเขาทำอะไรกัน เด็กๆเขาทำอะไรกัน กระโดดทุบไป
Come on, just try to back in the ring.
เอา
Pretty please.
โดนไม่เต็มด้วย
Say a little louder, Saxton. I don't think they heard you.
แต่สเตฟานีวาเคอร์ก็ เอ็ก defeat ได้นะฮะ
The steel ladder being used as a weapon.
เล่น งานล็อกแซน
Setting up the ladder in the corner.
เอาจูเลียโดนเหวี่ยงขึ้นมา เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
An unprotected shot to the head.
แม่ มีเกมมี bug นิดหน่อยฮะ
Those could add up.
นี่ dropkick ไปก่อน
Coming back to her torso area.
โอ้โห เกือบเสียจังหวะ
This could become a strategy. And that's a stiff shot to the body.
มาขึ้นมา จูเลียขึ้นไหม จูเลียเลือกที่จะผลักบันไดแน่นอน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น นี่อ้าว superkick ไม่โดนฮะ
Giulia saw it coming.
จูเลียทำอะไรครับเหวี่ยงกูร่วงลงไปอี
There goes Ripley sent to the outside hard.
กรอบนึง อะไรกันวะเนี่ย
Up the ladder now. Let's see if this is right for the picking.
ไม่ ยอมฮะขี้เกียจนอนแล้ว
Under the ropes and back into the ring.
ขอ สู้เลยแล้วกัน
Victory is within reach now.
อ่ะฝั่งนั้นล็อกแซนไปกระแทก เอานาโอมิ
Eyes are glued high above the ring.
ผลักบันไดร่วงครับ ล็อกแซนกำลัง กระแทกจูเลียอยู่
Being knocked around by the ladder.
วาเคอร์ไปกลางบันไดฝั่งโน้นครับ
Head up that ladder.
ไม่ใช่ดิ ไปพิงบันได แม่แล้วก็จะมาผลักบันไดเรา เอา
Running leg drop.
ลืมเลงสเตฟานี่ฮะ
Ladder set right in the middle of the ring.
เอาสเตฟานี่ขึ้นเองครับ
Starts the climb, but needs to move quickly.
ขึ้นเองต้องโดนกระแทก ดี
She's looking at the prize now.
ลาก ลงมา
The whole match is literally in the palm of their hand.
เอานาโอ มิขึ้นฝั่งนี้อีก เฮ้ย
Ladder set right in the middle of the ring.
สเตฟานี่ผลัก
Starts the climb, but needs to move quickly.
บันได นาโอมิร่วงครับ
Gonna try and unhook it now.
เอาละแมตช์เริ่มยืดเยื้อ
Victory is literally within reach.
ฮะ ยืดเยื้อยาวนาน อเล็กซ่ากลับขึ้นมาบนเวที ตอนนี้ทุกคนอยู่บนเวทีฮะ แล้วกูจะโดด
From the top.
เอา dropkick ไม่โดนอีก
V P.
Big time move, but it'll be all for nothing if she can't capitalize on this moment.
โอ้โห ฝั่งนั้นสเตฟานีวาเคอร์ใส่ถ้าไม่ ตายไปแล้วแต่เราเจออเล็กซ่าเล่นงานแขนอยู่ฮะ อ้าววาเค อร์โดนเหวี่ยงลงครับ
She's choosing to leave the ring now.
จูเลียโดนเหวี่ยงไปฝั่งนี้
Back into the ring she goes.
เราก็โดนเหวี่ยงร่วงลงไปฝั่งนี้เหมือนกัน นาโอมิเหวี่ยงอเล็กซ่านี่
Oh, she caught from the rear view.
ปั๊มครับ แล้วก็โดนล็อกแซนไม่ยอมฮะ เฮ้ย
Uses an elbow to disrupt that attack.
นาโอมิมามืดหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล็งก่อนเล็งก่อน นาโอมิก็ไป Sunset Flip ใส่
Naomi,
submission อีกรอบ ครับวาเคอร์เข้ามาเจอถีบดิแตกเลย
feel the glow. Submission locked in.
มาบันไดมาฮะ
Is it over? Is it? And she releases her own submission.
บันได มา
And I have a question as to why she would do that.
นาโอมิขึ้นมาแน่ ขึ้นมาก็เจอครับ
This looks like she's setting the foundation for A masterfully laid trap.
เจอบันได ไป เอาเป่าดีกว่าฮะเอาเป่า
Position. Gonna make the climb.
ไม่ลืมถ้าไม่ตายแน่นอนเอา
Victory is literally within her reach here.
เดี๋ยว เอา
It's gonna take some time, but you got to just keep going.
ห้อยตองแต่งแล้วเฮ้ย ข้างล่างเล่น งานกันไปก่อนนะ
Got those hands working overtime.
หมามี ขอห้อยเอาเจอโอ้โหเจอนาโอ มิ power bomb
Down with a power bomb.
โอ้โห เกือบจะได้แล้วเชียวเมื่อกี้ แล้วเสียถ้าไม่ตายไปสอง อัน
Looking for the single leg with
เจอเล่นงานอีก
T.
โอ้ยไม่คุ้มเลย ตอนนี้แมตช์มัน เริ่ม
She's leaning the ladder in the corner.
เริ่ม ตึงครับเริ่มตึง อ้าวล็อกแซนเล่น
I've never seen anything good come out of this.
งานสเตฟานีวาเคอร์ต่อฮะ
D D T!
ด้วย signature แล้วก็ไปเอาบันไดฮะล็อกแซนใจเย็นนะน้องน้องใหม่
Ripley uncorking a clothesline
เด็กสุด เด็กสุดในสมาคมเหรอ
and another.
clothesline ไป แล้วก็บิดกลับมา dropkick ครับจูเลียทำไรแล้ว
Ripcord position.
Alexa Bliss toying with her opponent a little bit.
ทำอะไร เอาต่อยต่อยไม่โดนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วกูไปเลงล็อกแซนทำไมวะ เนี่ย
And enters back into the ring.
เจอ Jawbreaker ครับ ฝั่งนั้นอเล็กซ่าใส่ซิสเตอร์อาบิเก
And then attack to the head.
ลจูเลี
No doubt rocked her a bit.
ย
Doing what you've got to do to eliminate the competition.
โอ้โห เริ่ม เริ่มอยู่ใน ช่วงแจกถ้าไม่ตายกัน
Can they follow up on this momentum?
รัวๆฮะ
Can they make the climb?
ทำไรฮะล็อกแซน ขึ้นขึ้นลงลงนะ
She's getting that ladder exactly where she wants it.
อเล็กซ่าก็จะขึ้นบันได
A crucial step.
ล็อกแซน
Climbing up, but is there enough time to go for the win?
ล็อกแซ นขึ้นฝั่งนี้ครับ อ้าวอเล็ก ซ่าขึ้นยอด
Obviously, this is about more than just a win.
ครับไม่ได้จะเอา กระเป๋า
Oh, my goodness.
เล่นงานใครล่ะกระโดดไปทิ้งสองไม่ โดนด้วย
A miss from the top of the ladder.
จูเลียฟื้นขึ้นมาก่อนฮะ
My goodness.
มากูไม่แคร์ละ
Head up that ladder, center of the ring.
กูจะเอาเป๋า
Trying to reach it,
อเล็กซ่าบอก
trying to win.
Is this the right time?
แหม
Is this the career-making moment?
อุตส่าห์อยู่ใน จุดที่หยิบ ง่ายแล้วฮะ
No time for Butterfingers now.
โดนผลักบันได ล่วง ซะ
Giulia, what is she looking for here? Has her opponent hooked.
จูเลียเล่นงานนาโอมิครับ
Oh, Northern Lights bomb.
ถ้าไม่ตาย
That will hinder her competition from getting anywhere near a ladder now.
สเตฟานีวาเคอ ร์ทำไร ทำไรฮะไป
She's compromised.
เหวี่ยงทิ้งไปก่อน ตอนนี้ จูเลียก็เล่นงานอเล็กซ่าต่อฮะ
Suplex.
ไปจูเลีย เอามีใครลุกขึ้นมาอีกเอาล็อกแซนลุกขึ้นมาครับล็อกแซนไป
Oh, good gravy.
ดิ
Thrown into the corner and a little something extra.
มาทำไมล่ะ เหวี่ยงทิ้งไปฮะ
Uh, toss to ringside.
อเล็กซ่าขึ้นมาอีก เราต้องเหวี่ยงทิ้งทุกคนครับอเล็กซ่าเหวี่ยง ไป
Lift into a rough landing.
นาโอมิเอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปจับจูเลียเฉย จูเลียศอกกระแทกครับนาโอมิเอาบันไดไปพิงไว้ แล้วก็เล่นงานต่อฮะ ตอนนี้แจกถ้าไม่
Full Nelson cinched it.
ตายกันรัวๆครับ
Sit out slam. That's how you take the competition out of the equation.
นาโอมิเหรอ รุ่นเก่ารุ่นเก่าเขาให้ไปพัก
And this might be just the right time to climb the ladder of success.
แล้ว พักแล้ว ครับ นี่เควียงใส่อเล็กซ่าก็เดิน
This is certainly an effective use of a foreign object.
วนฮะ
Her head targeted once again.
วาเคอร์ขึ้นมาเจอบันได กระแทกดิ
Just truly got rocked.
มา โอกาสของเราครับ
Not sure if she knows where she is right now.
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เอาอเล็กซ่าอเล็กซ่าขึ้นมาทำไม
Nice takedown there.
เอาล็อกแซนอีกเฮ้ย ทางมันไม่สะดวกเลยมา
Up the ladder now. Let's see if this is right for the picking.
ไม่เป็นไรฮะ
She's stretching, but can she get a grip?
หยิบเป๋าดีกว่าเอา เดี๋ยวใจเย็นล็อกแซน
Might be a little overzealous going for it here.
ถีบไปก่อนฮะ เอาจูเลียไปเล่นไงเอาล็อกแซน
Too late to stop now, though.
ยังมาฮะ
This is the chance. Could be the only one. Maybe this isn't a good position to go for it.
ผลัก บันไดล่วงอีก โอ้โห กูเกือบจะได้
Yeah, it certainly seems like there's some trouble up there.
แล้วเนี่ย มา Recovery ดี กว่าครับทุกคนต่าง
Moves from the ring to the outside.
ตามไปเล่นงานอเล็กซ่าก็ลงไปแล้วจะขึ้นมาทำไมล่ะ
She's getting back into the ring under the ropes. Center of the ring.
จูเลียขึ้นไปอีก เหรอ
Carefully setting up the ladder.
ไปจูเลีย ไปครับไป
She's launched out of the ring.
วาเคอร์ ขึ้นไหมคนละฝั่ง
Headed up that ladder. Center of the ring.
วัดกันไปเลยฮะ
Ladder set right in the middle of the ring.
วัดกันไปเลยเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Starts to climb, but needs to move quickly.
แม่
Needs to move quick here.
โดนโอ้โหติด ตันเฉย
This might be her chance.
And she is not gonna let just anybody waltz right up that ladder.
เอ้า เจอกระแทก ล่วงอีก เฮ้ยเดี๋ยวจูเลีย
Reaching for the prize, but it looks like that
อเล็กซ่าผลักบันไดล่วงครับล็อกแซนก็ใส่
Roxanne Perez looking for
Destroyer ฮะเล่นงานอเล็ก
And now she's hoping that'll provide the space she desperately needs.
ซ่าบลิส นาโอมิไปเอาบันได มา
She really has to act quickly before her opponent can
ทำอะไรฮะโอ้โห ไป ไปมามานี่จะยาวนานกว่าคู่ผู้ชายอีกนะเนี่ย ฝั่งหญิงวันนี้ ล็อกแซนเอาบันไดไปพิงครับหันมาเล่นกูต่อเลยแล้วกูเพิ่งขึ้นมาก็เหวี่ยงทิ้งลงไปอีก
positioning the ladder. That just made that corner even more dangerous territory.
เฮ้ย
Center of the ring, the hard way.
อะไร วะเนี่ย โอ้โหแล้วล็อกแซนก็ไป
Ladder's in position.
อ้าวข้างบนเป็นสเตฟานีวาเคอร์ไม่ได้ฮะนาโอ
Gonna make the climb. She's stretching, but can she get a grip?
มิเหวี่ยง ล่วง นี่ขนาดหก
I assure you, this is even harder than it looks.
คนนะเนี่ย ไม่อยากจะนึก การไต่บันได
Trying not to stumble around too much here.
แปดคนเลย
And another stiff shot to the head here.
โอ้โหมันจะ เดือดขนาดไหน อ่าล็อกแซน เออเดี๋ยวเดี๋ยวมาเอ้า เล็งไม่ทัน ล็อกแซนกระตุกกูล่วงลงไปอีกเฮ้ยมึงให้กูได้อยู่บนเวทีบ้างเถอะ ข้างบนเขาทำอะไรกันฮะจูเลีย
Hammerlock.
ดี ดี ที ล็อกแซนใส่บันได โอ้ยเขาอยู่ข้างบนกันหมดครับ มีแต่เราเนี่ยฮะ
She's launched out of the ring.
เอะอะอยู่ล่างอ่ะล็อกแซนกับนาโอมิ โดนเหวี่ยงลงมา
And she slides, taking this to the outside.
ฮะ นาโอมิติดตันไปซะ ข้างบนเป็นวาเคอร์ครับเสย back body drop อเล็กซ่าบลิส
Gonna cinch in the surfboard.
กูไม่สนใครละ กูจะไต่บันไดอย่างเดียวชาร์จถ้าไม่ตายก่อนฮะ
And she looks like she's struggling for air here. Yeah, those
ไป พร้อมเป็นผู้ชนะครับฝั่งนั้นเขาซิสเตอร์อาบิเกลกันรอบที่ร้อยแล้วเนี่ย
A move like that usually signals the end is near.
มา ใช้ถ้าไม่ตายไปเลยฮะแล้วก็อีก
But the final prize is still dangling above the ring.
หนึ่งรอบครับเรียบร้อยแหม ชนะจนได้ฮะ
Unhooks it. She wins the ladder match.
มันอยู่ในช่วง late game แบบขั้นสุดนะครับการหยิบกระเป๋าก็กดแค่ปุ่มเดียวเท่านั้น แหมก็ได้กระเป๋าไปเลยฮะ นี่เลยครับแมตช์การปล้ำไต่บันได Money in the Bank ปี สองพันยี่สิบห้า ฝ่ายหญิงนะครับ ก็ของเราก็ไปลุ้นกันได้นะฮะใน วันอาทิตย์นี้นะครับนี่ก็เป็นช่วงโค้งสุดท้ายของ Money in the Bank ปี สองพันยี่สิบห้า แล้วนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่แมตช์หน้านะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ